พระคาถาชนะโจร พระคาถาชนะโจรบทนี้ ท่านให้ใช้สวดภาวนาเป็นประจำ จะทำให้ป้องกันทรัพย์สินเงินทอง และข้าวของมีค่าที่มีอยู่ ให้พ้นหูพ้นตาโจรผู้ร้าย โจรผู้ร้ายจะเข้าขโมยของก็จะเข้าไม่ได้ ถ้าเข้ามาได้แล้วก็จะเอาของไปไม่ได้ และยังมีพระพุทธคุณ ป้องกันการกระทำย่ำยี ด้วยเดรัจฉานวิชาต่างๆ และคุณไสยมนต์ดำ ด้วยจากพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์บทนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu aṅgulimālavantaṃ ārādhanaṃ celo attaraṭṭhāyi gavā bhūmiyaṃ cakkhumaṃ paramāno bhagavato itthiyā attano sirimaṃsaṃ cakkha avasu satu avasu sate sirimaṃsaṃ lohattaṃ.